หันมาไหม
เอาแช่ไปนี่
เอาเถิดหันมาเถิด ยี่สิบนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้พ่อแม่พี่น้องฟังปลายดิ
อืม
ที่ยังอัน ใจเขาว่าตัวเองที่ยังที่ ลังว่ะ
โอ้สิบเอ็ดเอาตามเขาเห็นอย่างเนาะ เจ้าอินดี้นะ
ตัวนี้เขา เสียบ
ตึมนกโอ้ย รุ่นซาซิมิดิมัน
เดี๋ยวนี่นะ
นิดเดียวก็เสียวได้ ยก อื้อเรียบร้อยครับ เรียบร้อยตัวนี้ ขึ้นมาแล้วครับ
ตัวน้อยนะครับตัวน้อย
ปล่อยครับปล่อยปล่อยปล่อย เมื่อเบิ่งใส่ปลาครับปล่อยไว้สามปีแล้ว ยังซ้ำเก่าอยู่
ไม่ไปสามปีแล้วดิ นี่ครับนี่ครับ โอ้นี่
นี่ปล่อยรถเอามาตรวจสอบใส่ไหมเนาะ นี่ก็เป็นบ่อที่ สามที่สี่นะครับ สนใจมาลอยเลย
ครับครับไอ้พี่ครับ
มีกัดนี่แหละ เอาแล้วครับเอาแล้ว เอาตัว
โอ้ย
มาเล่นรถ